ยะโอพุทโธพระเจ้าสั่งมากูหักปีพราย มือเบื้องซ้ายก็ถือมีดดังง่า มือเบื้องขวาก็ถืองาช้างน้ำ ปากก็มีคาบตะวัน ตีนก็ยันพระอาทิตย์สหสาธุ ข้าพเจ้าขอเชิญพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระลัคนาเทวา ท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุลูกหลาน แต่งงานในมื้อนี้ทุกท่านทุกคน ทุกดวงแก้วดวงใจ ทุกชีวิตให้มีอายุยืนยาวนานประมาณ 100 ปีเศษทุกท่านทุกคนเด้อ เวียนมาบรรจบครบรอบ 12 ราศี สิงห์ กรกฎ สิงห์ กันย์ พพิจิก ธนู มังกร หากว่าลูกหลานแต่งงานในมื้อนี้ นอนหลับนอนตื่นขึ้นนดลงเรือเป็นเหนือลงใต้ก็ดี ไปต้องหลักต้องจันทร์ต้องปีหลากเราหลวง เคราะห์นอกเคราะห์ในเคราะห์ใดๆก็ดี ขอให้อาทิตย์โศกเทโศก ปัสสวัสดปัสสวัสดติดสวัสด เคราะห์ที่ผู้ขาเอาไว้เคราะห์ร้ายวิ่งสู่เรื่องเขาพระสุเมรุ นะกะสูน โมกะสูน พุทธกะสูน ทากะสูน ยะกะสูน สัพพะเคราะห์ทั้งหมดสูนไปเลย นะโมพุทธายะ เพียง เพียง เพียง
โอ้ ขลังนะนี่
ขลังนะนี่
ว่าปูสวดเป็นภาษาอีสาน ผู้ว่าฟังออกหมด ครับ ลำดับต่อไปนะครับ คุณพ่อตุ๋ยซึ่งเป็นพ่อพราหมณ์นะครับ ก็จะนำด้ายที่เป็นมงคลนะครับ ได้ผูกข้อต่อแขนให้กับคู่บ่าวสาวทุกคู่นะครับ นะฮะ แล้วก็ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านรจริน บุญธรรม นายกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
สีสีสิทธิมังคลานาคี
พร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ร่วม
ราคีหายสวงเข็นคงหายสู่นี้เคราะห์เข็น
เยียเวีย นายกเยียเวีย
ตอนนี้กำลังผูกข้อมือให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ
สังกติผู้ง่ายดีใจง่ายผู้เข็น อย่าได้เป็นอันตรายหยังจากสิ่งถูกกันยิงเทียมตนใจกังวลเดือดร้อนสัพพะเคราะห์คนหายเสียอัฏฐะในมื้อนี้วันนี้มวยว่าไปประสบการณ์โต สาธุ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง
ในโอกาสนี้ท่าน
วาจากัมมัง
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นักข่าวเยอะมากเลยนะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เด้อ <laughs> เขาบังหมดแล้วนะ เราก็ถ่ายคนข้างหลังนี่แหละค่ะ
มาเยอะ วันเอ้ย ผมเพิ่งสาย
ท่านดร.สำเนา สวกุลนะครับ ท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตสุรินทร์ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับ
ชเวงใจจังจองได้สดับบันเนาเด้อ ก็ไม่โทษนะ
เป็นแถวครับ เป็นแถวเลยครับ เข้าเป็นแถว
บ้านตั้งกุลกะ บ้านพระกุลปืนระเบียงตะปินเสา
มงคลจองได้ มงคลจองได้